ดูลูกเธอซะก่อน คุณแม่ลูกดกเลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าวปีกกินรีของแม่ก้อยค่ะโอ้โหใบใหญ่สีสดมากๆค่ะทุกคนโอ้โห ดูเข้มแบบเข้มแทงตาแม่ก้อยกันอย่างนี้เลยสดมากลารดให้ชุ่มเลยค่ะ ว้าวอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคนค่ะมีอีเหนาค่ะโอ้ น้องกัดสีขาวมากๆว้าว โอ้ดอกฟักทองค่ะไม่น่าจะรอดค่ะเพื่อนๆจ๋าแมลงเพียบเลยอ่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ปรับหัวฉีดพ่นเป็นละอองเบาๆนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายๆค่ะฉีดพ่นเลย โอ้โหไม่อยู่ละไม่อยู่ละ แค่อย่างเดียวงามยกสวนกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆว้าวจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะกล้วยไม้งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะคะ สำหรับกล้วยไม้นะคะเน้นไปที่วัสดุปลูกนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะแก้โรค
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะสูตรนี้เลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติท่านไหนนะคะพบว่านะคะช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะแม่ก้อยมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆแถมใบพืชของหนูนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องบอนสีนะคะหรือพืชผักทุกชนิดค่ะจะมีอาการใบหงิกใบงอใบช้ำใบเน่าๆนะคะเกิดจากเชื้อราเนาะแถมยังเจอมดหนอนแมลงนะคะเข้ามากัดจิกที่ต้นไม้ของเรานะคะนำพาเชื้อโรคสู่ต้นไม้ค่ะเพื่อนท่านไหนนะคะที่รักบอนสีนะคะปลูกบอนสีนะคะอยากให้บอนสีงามแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะสีสันสดใสสวยตลอดทั้งปีกิ่งก้านบอนสีนะคะแข็งแรงต้นอวบนะคะใบใหญ่ใบเยอะนะคะแก้ปัญหาทั้งหมดง่ายๆด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ
สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะจะมีเชื้อราระบาดมากๆนะคะสูตรนี้เลยค่ะป้องกันเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียนะคะที่มารบกวนต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆวัสดุอุปกรณ์หลักนะคะหัวใจของงานครั้งนี้นะคะอันดับแรกนะคะเป็นผงชูรสจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีนะคะระเบิดรากระเบิดหัวระเบิดสีน้องบอนสีรวดเร็ว
นี่คะ นะคะ สี
โตเร็วแข็งแรงนะคะกิ่งก้านดีค่ะโปรตีนและแคลเซียมแบบง่ายๆเลยคือไข่1ฟองเลยนะคะอันดับต่อไปนะคะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน
ค่ะ
B3 B5 B6 และ B12 นะการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีนะทำให้ต้นไม้พืชผักของเรานะสดชื่นนะคะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอนะคะปลายใบไม่ไหม้นะคะนี่เครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะต่อไปนะคะนี่เลยค่ะนี่ก็คือ
เร่ง นะคะ ค่ะ
แชมพูนะคะที่มีส่วนผสมของสูตรขจัดรังแคที่มีส่วนผสมสำคัญในนี้คืออะไรคะแม่ก้อยนี่ก็คือเมนทอลสามารถไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพี้ยไฟไล่แดงนะคะ แบบง่ายๆนะคะ นี่ของที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าสามารถไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้นะจ๊ะแก้อาการพืชใบหงิกใบงอ เพื่อนท่านไหนที่เลี้ยงน้องบอนสีเพื่อนๆประสบปัญหาอย่างนี้อยู่ไหมคะคือบอนสีน่ะจะใบเล็กๆใบหดๆใบไม่โตใบไม่กลางนะคะ นี่เราไล่แมลงไล่เพี้ยไฟไล่แดงนะคะ ง่ายๆด้วยนะคะเมนทอนนะคะ จากแชมพูนะคะ สูตรขจัดรังแคเลยนะคะ มีแค่อย่างเดียวนะคะเร่งรากน้องบอนสีสุดง่ายเลยค่ะ นั่นก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยนะคะ ใช้ยังไงคะแม่ก้อยขา1 2 3บอนสีค่ะแม่ก้อยขาไม่โตเลยค่ะ มีลักษณะ <laughs> ทรงๆอยู่กับที่นะคะ ใบไม่ใหญ่เลยแถมบางต้นนะคะ ยังมีอาการใบหดนะคะใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ กระถางเล็กๆนะคะ ใช้นะคะปลายช้อนชานะคะ เพื่อนๆเนี่ยเป็นปุ๋ยแบบง่ายๆเลยนะคะสำหรับ นักปลูกมือใหม่ค่ะ เลี้ยงบอนสีเนาะอยากให้น้องโตๆเนาะนี่อีกกระถางหนึ่งค่ะ โรยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ปลายช้อนชาค่ะ เราโรยยังไงคะแม่ก้อยขาโมโนโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยเราโรยอาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นปุ๋ยแบบง่ายๆนะคะทำให้ก้านน้องบอนสีค่ะ ก้านแข็งแรงใบใหญ่ใบกลางสวยนะคะ บอนสีนะคะที่เพื่อนๆเพิ่งผ่านะคะเพิ่งขยายพันธุ์นะคะเขาโตแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าสามารถใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆโรยนะคะ บางๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่อะไรคะแม่ก้อยนี้เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เพื่อนๆ นี่คือช้างเผือกใบบัวค่ะเพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีเปลือกไข่นะ ก็สามารถนะคะตำเปลือกไข่นะคะ ใส่ไปในดินทางดินอย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นปุ๋ยทางดินค่ะเพื่อนๆทำให้น้องบอนสีโตเร็วนะคะ ใส่น้ำนะคะ รองที่ก้นถาดอย่างนี้นะคะใส่กระถางเล็กๆ แยกไว้เลยค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยก็เพิ่งหาน้องบอนสีไปค่ะเพื่อนๆบกหลงนะคะ เพื่อนๆจ๋า โรยเลยค่ะเพื่อนๆรอบๆขอบกระถางเลยนะคะ กระถางใหญ่สามารถปรับสัดส่วนได้นะคะกอใหญ่ๆนี่1ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะเร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีนะคะ รากฝอยเยอะนะคะ จะทำให้หัวบอนสีของเรานะคะ หัวในดินนะจ๊ะหัวใหญ่ ๆ ค่ะ สีสดสีสวยก้านแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนๆดูค่ะเคลแม่ก้อย ใหญ่มากใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะเนี่ยนี่ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆดูโอ้โหแบบว่าล้นกระถางนี้เลยแม่ก้อยปลูกไว้ในเข่งอย่างนี้เลยนะคะ นี่คิวค่ะ เลี้ยงบำรุงดูแลน้องดีๆนะคะ น้องอยู่ได้ถึง2 ปีเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะกิ่งก้านแข็งแรงดีนะคะ ผักจ้าผักไม่ขมนะคะ หวานกรอบอร่อยนะคะมือใหม่ค่ะทำใช้เลยดีจริงไว้ทดลองแล้วนะ เห็นผลมาก กระถางนี้นะคะ กระถางใหญ่นะคะแม่ก้อยใส่อย่างนี้เลยนะ1 ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆแค่1 ช้อน งามสวยยกสวนค่ะโรยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโรยไปที่ชายพุ่มนะคะ1 ช้อนต่อ1กระถางใหญ่เลยค่ะ เพื่อนๆโรยเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนะคะมาราดรดนะคะ ตามด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำสะอาดธรรมดาได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆจ๋าปุ๋ยน้ำแบบง่ายๆเลยค่ะนี่โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ น้ำค่ะ1 หรือ 2 ลิตรนะคะ ได้เลยค่ะ ของง่ายๆสุดๆเลยค่ะแม่ก้อย สูตรนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ ราดรดบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดค่ะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ น้องบอนสีค่ะพริกมะเขือมะนาวนะคะได้หมดเลยจ้า เพื่อนๆจ๋านี่นกกระทานะคะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยก็ ทาบอนสีค่ะ แต่เป็นชิ้นใหญ่ค่ะ ชิ้นใหญ่ก็จะได้ใบใหญ่แล้วก็โตเร็วนะคะ ซอยชิ้นเล็ก ๆนะคะ ก็จะต้นเล็กนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ราดรสด้วยสูตรนี้เลย นี่ตาละแม่กุสุมานะคะ นี่ซิงโกเนียมค่ะเพื่อนๆราดรสด้วยเช่นกันซิงโกเนียม Pink Spot ค่ะเพื่อนๆราดรสเช่นกันค่ะ นี่อโกนิมาค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ชื่อไหม <laughs> ลายๆอย่างนี้ชื่ออะไรคะ นี่ราดรสเลยค่ะเพื่อนๆราดรดต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะ ไม้มงคลใช้ได้เช่นกันนะคะ ต้นนี้นะคะประกายเพชรค่ะเพื่อนๆสวยนะนี่เศษถั่วนะคะ เพื่อนๆก็มาโรยทางดินนะ เป็นปุ๋ยทางดิน นี่ชื่อสุวรรณภูมิค่ะเพื่อนๆโกนิมาเช่นกันนะคะ นี่ต้นนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆนี่ต้นฤาษีผสมค่ะ จะเข้าหน้าหนาวนะคะ ต้นไม้นี่จะสีสวยมากๆนะคะ เพื่อนๆนี่เสน่ห์จันโกเมนของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆราดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดทางดินด้วยนะ
ว้าววันนี้แม่ก้อยได้บอนมาใหม่ค่ะนี่คือโคโรคาเซีย Black Magic ค่ะเพื่อนๆว้าว
ว้าวสวยมาก นี่โอ้โห ใบน้องจะดำมีเสน่ห์มากๆค่ะ เลี้ยงดีๆนี่ต้นสูงต้นใหญ่แบบ2 เมตรก็ถึงค่ะเพื่อนๆ จะดำออกดำอมม่วงๆค่ะเพื่อนๆดู นี่น้องมีไหลแล้วนะ วันนี้แม่ก้อยจะยังไม่ปลูกน้องนะคะ แม่ก้อยก็จะแช่น้องไว้ก่อนค่ะเพิ่งขุดออกมาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ไหลโคโลคาเซียค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้แม่ก้อยถึงจะปลูกน้องนะคะแม่ก้อยก็เร่งรากก่อนเลยค่ะเร่งรากยังไงคะนี่สูตรง่ายๆเลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเพื่อนๆใส่ไปในน้ำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเร่งรากนะคะ สูตรนี้เลยจ้าเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงนะคะฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาด1 ลิตรนะคะ เพื่อนๆใส่น้ำสะอาดหรือน้ำซาวข้าวมาให้เรียบร้อยเลยนะคะกำลังค่ะเพื่อนๆลงไปเลยนะคะ1 ฝาค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถฉีดพ่นนะคะราดรดนะคะ ได้ทุกวันเลยนะคะ เร่งเขียวทันใจไม่ต้องรอนานนะคะ ใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตลงไปนะคะ1 ช้อนชาค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือนะคะแชมพูที่มีฤทธิ์ในการขจัดรังแคนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของเมนทอนคืออะไรคะแม่ก้อยขาเมนทอนก็คือเกล็ดสะระแหน่นะคะ
หรือเกล็ดมิ้นท์นั่นเองนะคะ
ซึ่งมีฤทธิ์เย็นนะคะแสบลึกถึงทรวงแมลงทุกตัวกันเลยค่ะยังสามารถไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยกันแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนจ๋านี่หอมมากค่ะป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคะ
นะคะ และ
เราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ฉีดพ่นไปโดนตัวหนอนตัวเพลี้ยนะคะ ตัวหนอนตัวเพลี้ยเขาไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะเพื่อนๆลดการระบาดของแมลงอะจ้ะ ทดสอบสิคะโอเคใช้ได้ค่ะเพื่อนๆบอนสีไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยใบเล็กๆหดๆนะคะ ไม่โตสักทีค่ะแม่ก้อยค่ะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลย บนใบใต้ใบนะคะฉีดพ่นทางดินด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ สลับกับร้อนนะคะ ดินค่ะจะเกิดเชื้อราง่ายมากๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทางดินนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ บอนสีไม่กัดสีสักทีค่ะแม่ก้อยค่ะ เขียวนานเขียวตลอดนะคะ ไม่โตเลยค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นสูตรนี้บนใบใต้ใบนะคะเพื่อนๆจ๋าพ่นเลยสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ นี่ช้างเผือกใบบัวค่ะเพื่อนๆกวนอิมค่ะจะริ้วๆเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าช้างเผือกใบบัวอีเหนาค่ะเพื่อนๆจ๋า นกกระทาค่ะเพื่อนๆว้าว น้องแทงหลอดใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆโอ้โหฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆว้าวลูกไม้ป่าก้านดำกระดูกแดงโอ้โหน้องสวยมาก โอ้โหโอ้โหดูกิ่งก้านแข็งแรงดีฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่อโคนิมาค่ะฉีดพ่นเลย ว้าว ว้าวแต่ละแม่กุสุมาค่ะเพื่อนๆโอ้โหเสาค่ะเสานี่ไม่ต้องไปหาเสาให้ยุ่งยากนี่ หลอดกาแฟค่ะเพื่อนๆนี่แล้วก็ เชือกรัดเลยนี่โอ้โหสวยมากฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าวปาเต๊ะค่ะเพื่อนๆน้องยังน้อยอยู่เลยน่ารักจังเลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆเน้นๆทางดินนะคะ ทุกคนค่ะ ใบใหญ่ใบสวยแข็งแรงดีนะคะช้างเผือกใบบัวตอนโตค่ะเพื่อนๆจ๋าว้าวใหญ่มากดูเทียบกับฟอกกี้ค่ะ ทุกคนเลยค่ะนี่กุมารทองเรียกทรัพย์นะคะเพื่อนๆว้าวสหเดชะของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆจ๋าสะโพกใหญ่นะคะหน้าจั่วนะคะ ขาวแข็งแรงมากๆนี่ อะไรคะแม่ก้อยคะเจ้ากรุงไกซือค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ใช่เพชรพันล้านไหมคะ นี่ท่านไหนเป็นกูรูนะคะเม้มให้แม่ก้อยด้วยนะคะเพชรพันล้านหรือเปล่าตัวนี้
กล้วยไม้นี่ฝนตกเยอะๆนะคะ จะเป็นโรคเน่าดำนะคะ ซึ่งเกิดจากเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ นี่ ทางใบค่ะเพื่อนๆเน้นที่รากด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเน้นไปที่วัสดุปลูกค่ะโอ้มะนาวค่ะ เจออาการหนอนชอนใบนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะโอ้โห ฝนตกเยอะค่ะ <laughs> แม่ก้อยว่าแล้วทำไมมะนาวแม่ก้อยใบหงิกๆปูดๆนะคะเพื่อนๆเจอหนอนผีเสื้อค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ
สูตรนี้จะเป็นสูตรไล่แมลงที่หอมและเย็นสบายจมูกมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆจับได้เลยนะเนี่ยเขาจะเย็นๆค่ะเนี่ยเย็นจริงเย็นจริงค่ะเย็นแสบทะลุถึงซวงกันเลย โหระพากะเพราค่ะแม่ก้อยขาเจออาการใบหงิกใบงอใบจุดใบด่าง <laughs> ใบแหว่งกันทุกคน ฉีดพ่นเลยค่ะไม่เห็นตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะการใบเหี่ยวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมใบเหี่ยวเนี่ยเจอเพี้ยดำมากวนค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นอย่างนี้ก็แสดงว่าน่าจะมีเพี้ยดำอยู่ข้างในนะเพื่อนๆเด็ดทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะถ้ามีดอกนะคะในกรณีมีดอกนะต้องเด็ดทิ้งนะคะเพื่อนๆตรงนี้แม่ก้อยฉีดพ่นเลยเนี่ยลักษณะขึ้นดอกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกะเพราหรือโหระพานะเพื่อนๆเด็ดดอกทิ้งเลยค่ะ เป็นเคล็ดลับของชาวสวนเลยสูตรนี้เลยนะคะเร่งการติดดอกออกผลนะคะพริกดกเต็มต้นนะคะพริกไม่เน่าค่ะแก้อาการพริกใบหงิกใบงอค่ะเพื่อนๆทำเพื่อนทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนเลยนะคะสูตรนี้ไม่ต้องหมักจ้าทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยนะคะเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนจ๋าไข่หนึ่งฟองมาเลยค่ะ สูตรนี้นะคะพิเศษมากๆนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะเพราะเป็นสูตรที่อ่อนโยนค่ะเพื่อนๆจ๋าระเบิดรากระเบิดหัวระเบิดสีนะจ๊ะ หัวน้องบอนสีค่ะหัวในดินนะคะหัวใหญ่ๆแข็งแรงดีต้นอวบนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะใส่ลงไปค่ะชูกำลังค่ะ ใส่ลงไปนะคะ2ฝาค่ะเพื่อนๆ1 2เพราะครั้งนี้นะคะแม่ก้อยผสมต่อน้ำนะคะ20 ลิตรนะคะใช้แค่10 ลิตรเนาะใส่ฝาเดียวนะคะปูนะคะที่มีส่วนผสมในการขจัดรังแคได้ยังเห็นผลนะคะและยังมีส่วนผสมของเมนทอนไปนะคะ1ช้อนค่ะเพื่อนๆเป็นสารจับใบด้วยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนจ๋าผสมเลยค่ะ ด้านโน้นเลย นี่เลยค่ะโอ้โอนิมาสวยนะคะแทงหลอดใหม่ดีค่ะสุวรรณภูมิค่ะเพื่อนๆสวัสดีช้าของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่มาใหม่มาใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋าบางท่านจะเรียกบอนเต่านะคะ นี่ เพื่อนท่านไหนนะคะทราบเป็นพิเศษว่าชื่อบอนอะไรนะคะบอกแม่ก้อยด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้น้องงามมากนี่ สวยจังเลยลายน่ารักกินใบค่ะแม่ก้อยขาอยากให้ผักกินใบหวานกรอบแข็งแรงเป็นสูตรง่ายๆในการป้องกันเชื้อรา แก้อาการนะคะราน้ำค้างได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ อ้าวนาลายเรืองภพนะคะสะดือเขียวกระดูกเขียวค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะโอ้โหสวยมากกำลังกัดสีดีเลยค่ะเพื่อนๆนี่ต้นโตเร็วแข็งแรงกวนอิมค่ะเพื่อนๆสวยมาก แต่ละแม่กุสุมาค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยโอ้ชายชนแผงค่ะเพื่อนๆนี่โอ้ น้องแตกกอดีมากๆโอ้โหดูลูกเธอซะก่อนคุณแม่ลูกดกเลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อน ร่อนทองค่ะเพื่อนๆจ๋าว้าวสาวน้อยปะแป้งตัววันตัวคืนเลย
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ต้นไม้พืชผักไม่งามไม่ติดดอกออกผล เชื้อโรคเชื้อราลุมเยอะ มดหนอนแมลงเพลี้ยก็เยอะมากๆนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ มีต้นไม้พืชผักงามๆนะ เพื่อนท่านไหนที่เลี้ยงบอนสีนะคะ ขอให้บอนสีของเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวยๆงามๆปิ๊งๆกันทุกคนเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ